ใส่ใจสุขภาพใจ ตอนโลกเหงา หรือเรา Introvert
นิ่ง เงียบ สงบ วิถีหนุ่ม introvert วันนี้ชิลดีจริงๆ เอ๊ะ
แก๊ปปี้ไปคาราโอเกะกัน วันนี้ฉันจะร้องเพลงให้ได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม
แค่เธอส่งคลิปมาก็เหมือนฉันได้ไปฟังเจ้าเอ๋ยระเบิดเสียงหนึ่งร้อยเดซิเบลกับทุกๆคนแล้วล่ะ
สองร้อยเดซิเบลตั้งหากไม่ต้องมาแย่เลย สรุปว่าไม่มาใช่เปล่า
อืมมีอะไรต้องทำนิดหน่อยนะอ๋อไม่ไม่อย่าลืมเอาสำลีไปอุดหูด้วยนะเดี๋ยวแก้วหูแตกอะ
นายมันร้าย
สรุปว่าวันหยุดยาวนี้เราทุกคนจะไปเที่ยวทะเลกันนะ
ครับ
ผมคงไม่ไปอ่ะพี่ราฟฟี่
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากไปที่คนเยอะๆน่ะ
ตอนนี้ฉันจำไม่ได้แล้วว่าเจอนายตัวเป็นๆครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ออกมาเที่ยวด้วยกันเถอะ
หรือนายมีปัญหาอะไรบอกพี่ได้นะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับพี่แค่ช่วงนี้ happy ที่จะอยู่คนเดียวเท่านั้นเองอ่ะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง <laughs> อันนี้ฮาจริงๆวันนี้มีแต่คอนเทนต์ตลกตลกแฮะ อืม อืม อืมโอ้ ทุกคนดูสนุกมากเลยฮะน่าไปจังรู้อย่างนี้ไปด้วยดีกว่า ทำไมทุกคนดูมีความสุขจังอ่ะปกติเราก็อยู่คนเดียวได้นี่นาแต่ทำไมตอนนี้รู้สึกเหงาจัง โอ้ โอ้ย
เออเป็นอะไรไหมแก๊ปปี้ไปนั่งพักกันก่อนเถอะ
อืม
พักกินน้ำก่อนนะ
พี่ตั้งหลักครับผมมีเพื่อนในออนไลน์ตั้งเยอะผมวิดีโอคอลแชทคุยกับทุกคนตลอดแต่ทำไมผมถึงรู้สึกเหงาล่ะครับ
ใครๆก็รู้สึกเหงาได้นะแก๊ปปี้แต่ละคนมีวิธีแก้เหงาต่างกันของพี่ถ้าไม่ไปเจอเพื่อนๆพี่ก็จะปลูกต้นไม้อย่างนี้แหละแล้วแก๊ปปี้ล่ะเวลาเหงาๆชอบทำอะไร
ก็เล่นมือถือดูโซเชียลไปเรื่อยๆอะครับ
เป็นวิธีแก้เหงาที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนหรือกิจกรรมในโลกความจริงเลยพอเป็นอย่างนี้แก๊ปปี้ก็เลยยิ่งเหงาเพราะคุยแต่ในจอมันไม่เหมือนเจอตัวนะถึงจะทำให้รู้สึกว่าใกล้ชิดกัน อีกอย่างเวลาเราไถฟีดดู มันก็อดไม่ได้ที่จะเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และถ้าเราเอาใจไปผูกกับยอดไลค์ ยอดแชร์ พอไม่เป็นอย่างหวังก็ fail เสีย self ทำให้เราเหงาแบบสุดๆเลยล่ะ
พี่ตั้งหลักพูดถูกหมดเลยครับ แล้วผมควรทำยังไงอะครับ
การเป็น introvert ไม่ใช่โรคและไม่ใช่เรื่องผิด แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกเหงา ก็ลองออกไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัวแบบเจอตัวกันบ้าง ไปทำกิจกรรมนอกบ้านกับเพื่อนเพิ่มขึ้น จะไปเที่ยวไปเล่นกีฬา ไปดูคอนเสิร์ตก็ได้นะ และที่สำคัญคือต้องพักจากการใช้มือถือทำ social detox บ้าง
Social detox เหรอครับ ผมต้องทำยังไงอะครับ
มันก็มีหลายวิธีเลยนะ เช่น กำหนดเวลาในการใช้โซเชียลมีเดียในแต่ละวัน อาจจะเล่นแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน หรือจะกำหนดวันปลอดโซเชียลในแต่ละสัปดาห์ขึ้นมา เลือกปิดการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นเพื่อลดสิ่งรบกวน แก๊ปปี้ลองเลือกดูนะว่าแบบไหนเหมาะกับตัวเอง
ผมจะทำได้เหรอครับพี่ตั้งหลัก
ได้สิ วันนี้แก๊ปปี้ออกมาเจอพี่ ก็ถือว่าเป็นการ social detox นี่แก๊ปปี้ก็ไม่ได้เล่นมือถือ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะ
อุ้ยสามชั่วโมงเลยเหรอครับพี่ตั้งหลัก มีสายที่ไม่ได้รับกับข้อความอีกเพียบเลย ผมเปิดสั่นไว้เลยไม่รู้ตัว
แก๊ปปี้ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่รับสาย
ฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอก
แล้วหายไปไหนมา นายไม่ on โซเชียลมาสามชั่วโมงแล้วนะ
เวอร์ไปหน้าเจ้าเอ๋ย พวกนายเที่ยวให้สนุกเถอะ พรุ่งนี้ก็กลับกันแล้วนี่
นายไม่ตอบข้อความไม่รับสาย เราเลยรีบบึ่งกลับมาแล้วเนี่ย
เอา
ตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยคอนโดนายแล้ว
ฮัลโหล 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 เอาแบตหมด พี่ตั้งหลักครับ วันนี้ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ผมจะทำตามคำแนะนำของพี่ ตอนนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ เพื่อนๆหาผมไม่เจอเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ ไปก่อนนะครับ
ท่าทางจะคิดถึงเพื่อนหนักเลยนะนี่ <laughs> การใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสื่อสารออนไลน์ อาจส่งผลให้ขาดการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างในชีวิตจริง และนำไปสู่ความรู้สึกเหงาที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่รู้ตัว การลดการพึ่งพาอุปกรณ์สื่อสาร หรือ social detox ด้วยการพบปะเพื่อนฝูง การทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือการพักผ่อนในสถานที่สาธารณะ ก็เป็นอีกวิธีที่จะช่วยบรรเทาความรู้สึกเหงา และสร้างสมดุลให้กับชีวิตได้เป็นอย่างดีครับ เพื่อให้ไม่พลาดเรื่องฉุกเฉินเร่งด่วน ระหว่างที่ทำ social detox เราควรแจ้งช่องทางติดต่อ เช่น แจ้งล่วงหน้าว่าสามารถติดต่อเราผ่านทางโทรศัพท์ ข้อความ อีเมล ในเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่เรากำลังทำ social detox และเราควรกำหนดวัน เวลา เลือกวิธีการทำ social detox ที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ